เออไออาร์มหยุดซัมเมอร์แกจะกลับบ้านไหมวะ กลับดิวะช่วงนี้ฉันเพิ่งจะว่างด้วยหน่วยกิตฉันก็เก็บเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงแค่ออกฝึกก็เท่านั้นเองอะแกมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอกฉันแค่ถามดูเฉยๆอะเผื่อฉันจะได้กลับบ้านพร้อมนายเออเออได้ดิฉันตั้งใจไว้แล้วล่ะว่ายังไงซะวันหยุดนี้ฉันก็จะได้กลับบ้านชัวร์นายพร้อมเมื่อไหร่ค่อยว่ากันนะ ตกลงตามนั้นช่วงใกล้ๆถึงวันเดี๋ยวฉันจะมาหานายก็แล้วกัน อามและหมอกพูดคุยกันเสร็จพวกเขาก็ต่างแยกย้ายกันไป ในช่วงหยุดเรียนซัมเมอร์ฤดูร้อนก็ได้มาถึงอามและหมอกก็ได้เดินทางกลับบ้านและในตอนนี้พวกเขาก็ได้มาถึงที่หน้าหมู่บ้านของตนเอง ว้าวที่นี่อากาศดีจังเลยว่ะต่างจากในเมืองที่มีแต่ฝุ่นควันน่ะ เออจริงด้วยต่างจากที่นั่นจริงๆที่เนี่ยอากาศสดชื่นแจ่มใสมากเออว่าแต่ไอ้หมอกคนแถวหมู่บ้านเราอ่ะแกว่าถ้าเราไปทักอ่ะจะมีคนจำเราได้ไหมวะ เรื่องนี้ฉันก็ไม่ค่อยจะแน่ใจซะด้วยเซเอางี้เราลองไปทักทายคุณตาของนายดูถ้าแกจำเราได้ทุกคนก็น่าจะจำเราทั้งสองคนได้อ่ะ นี่แกจะว่าคุณตาของฉันแก่แล้วสมองสมองเลอะเลือนจำลูกหลานตัวเองไม่ได้หรือวะ โอ้เปล่าเปล่าหรอกก็แค่พูดตามประสาคนธรรมดาทั่วไปอ่ะอีกอย่างคุณตาแกก็เป็นผู้อาวุโสด้วยถ้าผ่านด่านนี้ได้ก็ไม่น่าจะต้องมีอะไรเดือดร้อนนะ เออที่นายพูดมามันก็มีเหตุผลงั้นเอาแบบที่นายว่าก็ได้วะปะถ้างั้นเราไปกันเถอะ เมื่อจบบทสนทนาแล้วทั้งสองก็ได้เดินเข้าไปในหมู่บ้านและมุ่งหน้าไปบ้านของคุณตาของอามเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าทุกคนจะจำพวกเขาทั้งสองได้ไหม และเมื่อมาถึงคุณตาก็ได้เดินออกจากบ้านมาข้างนอกพอดีทั้งสองจึงหยุดเดินและไหว้สวัสดีตามมารยาทที่เด็กจะต้องไหว้ผู้ใหญ่ ตาครับอามกลับมาแล้วสวัสดีครับตา อ้าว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 กลับมาแล้วเหรอแล้วนั่นมากับใครน่ะเออเดี๋ยวนะนั่นไอ้หมอกใช่ไหมโธโธโธนี่โตขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย โอ้โหนี่ตายังจำผมได้อยู่เหรอครับเนี่ยโอ้โหมีหน้าละ ก็จำได้สิวะข้าไม่ได้แก่ถึงขั้นความจำเลอะเลือนดอกโว้ย โธ่ตาครับว่าแต่ตาจะไปไหนครับเนี่ยแต่งตัวดูดีซะด้วยสิแหมแหมจะไปจีบสาวที่ไหนเดี๋ยวผมอะฟ้องยายนะ อ้าวตาก็จะไปงานศพของนางจันมันเห็นว่าลูกที่เพิ่งคลอดมาได้ไม่นานก็เสียแล้วน่าสงสารนางจริงๆสงสารไอ้ตัวเล็กมันด้วย เกิดอะไรขึ้นครับตา ตาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทุกวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่เดือนที่แล้วจู่ๆก็มีเหตุการณ์แปลกประหลาดได้เกิดขึ้นผู้คนล้มตายไปแล้วเกือบจะสิบคน ฮะอะอะไรนะครับเกือบสิบคนภายในเดือนเดียวอย่างนั้นเหรออุ้ยน่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ เออเออถ้าอย่างนั้นตาขอตัวก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวจะไปไม่ทันชาวบ้านชาวช่องเขาเขาจะติฉินนินทาตาได้ ครับตาถ้าอย่างนั้นแล้วผมขอตัวเอาข้าวของไปเก็บก่อนนะครับ หลังจากที่ทุกคนต่างแยกย้ายไปทำธุระของตนหมอกก็ได้เดินไปคิดไปว่า มันเรื่องจริงเหรอวะที่คุณตาของไอ้อามมันพูดเอ๊ะหรือว่าไม่จริงแต่คนแก่ก็ไม่น่าจะมาพูดโกหกหลอกลวงกันหรอกมั้ง เอ๊ะหรือถ้าหากเป็นความจริงมันก็น่าจะเป็นโรคระบาดมากกว่าเพราะยังไงแล้วอ่ะคนล้มตายไปจำนวนมากขนาดนั้นมันก็มีแต่อย่างเดียวแล้วล่ะ หมอคิดไปคิดมาอยู่สักพักก่อนที่เขาจะเดินมาถึงที่หน้าบ้านของตน ว่าแต่วันนี้จะมีใครอยู่บ้านไหมนะคงไม่มีหรอกน่าจะไปบ้านงานกันหมดอ่ะเออช่างเหอะเข้าบ้านดีกว่า หลังจากที่หมอเข้าไปในบ้านแล้วขณะเดียวกันอามก็ได้ยืนนึกคิดอะไรสักอย่างก่อนที่เขาจะได้เข้าห้องน้ำไปอาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่เขาจะได้ไปถามเหตุการณ์เพิ่มเติมจากทุกๆคนเพราะเขาเองก็อยากรู้ไม่แพ้กัน เราจะลองไปถามใครดีนะอ่ะนึกออกแล้วไปถามไอ้จอนมันดีกว่าไอ้เด็กนี่รู้ทุกอย่างรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเองอ๋อแต่ก็ดีเพื่อเราจะได้เบาะแสอะไรมาบ้างไม่แน่เราอาจจะเป็นผู้ไขกระจ่างคดีพวกนี้ก็ได้ อามพูดไปอมยิ้มไปเพราะเขาคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเด็กสมัยใหม่อย่างเขาอีกทั้งตัวของอามเองก็ได้ไปเรียนในมหาลัยเขาจึงคิดว่าของแบบนี้มันน่าจะมีต้นปลายของสาเหตุที่ชาวบ้านนั้นไม่รู้ เรารีบไปดูดีกว่าเออไม่ไม่เราต้องไปหาไอ้จอนก่อน เมื่ออามพูดจบเขาก็ได้รีบแต่งตัวและเดินทางไปยังบ้านของจอน ไอ้จอนไอ้จอนอยู่บ้านไหมวะไอ้จอน อามตะโกนเรียกจอนอยู่หน้าบ้านเขาตะโกนอยู่สักพักก่อนที่จอนจะตอบรับกลับมา ครับครับมาแล้วครับจอนสุดหล่อหล่อสุดในหมู่บ้านมาแล้วจ้าอ้าวพี่อามสวัสดีลูกเพ่ แหมจะผ่านไปกี่ปีแกก็ยังกวนตีนเหมือนเดิมเลยนะเราอ่ะ โธ่พี่อามผมก็เป็นเด็กมอต้นเองนะพี่จะเอาอะไรมากมายกับผมละเนี่ยแล้วพี่ไปไงมาไงอ่ะถึงได้มาโผล่ที่หน้าบ้านผมได้อ่ะถ้าไม่ติดตรงที่ผมมาแอบดูนะว่าใครเรียกผมคงไม่กล้าออกมาหรอกหรือไม่ก็ไม่กล้าขานรับหรอกนะพี่ ทำไมแกพูดอย่างนั้นล่ะวะมีอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นในปีที่ผ่านมาเล่าให้ฉันฟังโดยละเอียดเลยได้ไหมอ่ะ ในขณะที่จอห์นกำลังจะเริ่มเล่าก็ได้มีเสียงใครบางคนได้พูดขึ้นมาว่า เฮ้ยนั่นกำลังจะพูดเรื่องอะไรกันน่ะรอฉันด้วยคนดิวะ อ้าวพี่หมอกก็กลับมาด้วยเหรอครับรอบนี้อ๋อแต่เสียดายพี่มาผิดฤดูกาลแล้วสิ หมายความว่าไงอะหรือเป็นเรื่องที่กำลังจะคุยกันในตอนนี้ ก็ประมาณนั้นครับ นี่ช่วยพูดให้ฉันฟังหน่อยว่าพวกนายอะคุยกันถึงไหนแล้วเดี๋ยวฉันไม่เข้าใจเดี๋ยวถามพวกนายก็จะเป็นการขัดจังหวะอีก ก็ยังไม่ได้เริ่มพูดอะไรหรอกครับพอดีพี่อาร์มเพิ่งมาตะโกนเรียกผมเมื่อตะกี้ผมก็แค่กลัวว่าผมหูแว่วไปเองเลยรอสักพักจนแน่ใจแล้วค่อยออกมาดูแค่นั้นแหละ อ๋อโอเคเออว่าแต่วันนี้ทำไมนายถึงอยู่บ้านน่ะทำไมไม่ไปบ้านงานปกตินายไม่เคยพลาดนี่หว่า เรื่องนี้เออก็คือว่าน้องยี่หวาไม่สบายครับผมเลยต้องเป็นคนเฝ้าดูอ่ะ เป็นอะไรมากไหมล่ะไปหาหมอยัง ชิพี่เบาๆสิเดี๋ยวยายแมวมาได้ยินเข้าจะเป็นเรื่องใหญ่เอาอ่ะเอาเอางี้พวกพี่เข้ามาในบ้านก่อนเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง หลังจากที่ทุกคนเข้าใจแล้วก็ได้เดินตามหลังจอนเข้าไปในบ้าน งั้นผมจะเริ่มเล่าให้พี่ๆฟังแล้วนะ ย้อนกลับไปในไม่กี่เดือนที่ผ่านมา นี่นี่ได้ข่าวว่าที่หมู่บ้านเรามีสำนักแม่หมอมาใหม่ใช่ไหมตาเอ ก็น่าจะใช่นะฉันก็ได้ยินผ่านๆมาเหมือนกัน แต่อย่างนั้นก็ดีเลยสิฉันอยากจะปรึกษาหมอดูหมอเดาคนเข้าทรงอะไรแบบนี้มานานแล้วเกี่ยวกับเรื่องเมียของฉันน่ะนะว่านางอยากได้ลูกสาวหรือลูกชาย ก็ตามใจนายเลยละกันนะเรื่องแบบนี้ฉันขอบายฉันไม่อยากมานั่งคิดนั่งปวดหัวทีหลังถ้ารับรู้เรื่องของอนาคตไม่รู้ว่าเรื่องนั้นจะจริงหรือไม่ก็ตาม รู้มันก็ได้แค่รู้นั่นแหละตาแต่ว่าฉันได้รู้แค่นี้ก็ดีใจแล้วล่ะ ไม่นานเรื่องของสำนักยายแมวก็ได้แพร่สารพัดไปทั่วหมู่บ้านจากนั้นคนก็ไปตามๆกัน จนเวลาผ่านไปสำนักของยายแมวก็ได้ปิดตัวลงแต่ด้วยสาเหตุอะไรนั้นก็ไม่มีใครได้รับรู้จนกระทั่งวันหนึ่งได้มีคนป่วยหนักในหมู่บ้านแต่เนื่องด้วยหมู่บ้านนี้ไม่มีโรงพยาบาลหรือคลินิกอะไรแถมยังอยู่ไกลความเจริญอีกด้วยจึงไม่มีทางเลือกอะไรมากมายก็มีเพียงแต่ยายแมวนั้นที่รักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยได้ไม่ว่าจะโรคอะไรแกก็สามารถรักษาได้หมด ยายแมวจ๊ะยายแมวยายแมวอยู่ไหมจ๊ะพอดีตาของฉันนั้นป่วยกระทันหันน่ะคราวนี้ป่วยหนักยายแมวช่วยไปรักษาแกให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ เสียงของชายวัยกลางคนคนหนึ่งได้ตะโกนเรียกยายแมวที่หน้าบ้านก่อนจะมีเสียงพูดตอบกลับมาว่า ได้สิแต่ว่าตอนนี้ฉันกำลังบูชาจำศีลอยู่ฉันจะไปแน่นอนน่าจะใช้เวลาประมาณ สามสี่ ทุ่มนี่แหละจ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะยายแมวเดี๋ยวฉันจะรอที่บ้านนะจ๊ะ หลังจากที่ชายคนนั้นได้หันหลังกลับไปจู่ๆก็ได้มีรอยยิ้มของใครบางคนได้ยิ้มขึ้นมาเหมือนกับว่าอาหารกำลังมาหา เมื่อถึงเวลาสี่ทุ่มของวันยายแมวก็ได้มาตามที่นัดไว้กับชายหนุ่มแกไม่พูดจาอะไรและก็นั่งอยู่กับคนป่วยแบบนั้นเป็นเวลานานพอสมควรและน่าจะใช้เวลาราวๆเกือบหนึ่งชั่วโมงได้แต่ทว่าจู่ๆยายแมวก็เริ่มทำหน้าอิ่มเอมแต่ผู้คนที่แอบดูอยู่ในตอนนี้ต่างก็คิดว่าตาที่นอนป่วยอยู่สงสัยกำลังจะหายดีแล้วเพราะที่ผ่านมายายแมวรักษาหายดีเกือบทุกคนไม่นานยายแมวก็ลุกเดินจากไปเหลือไว้แค่เพียงตาที่นอนอยู่และอาการของตานั้นก็เหมือนจะดีขึ้นแต่ทว่าเวลาผ่านไปได้เพียงแค่สามวันตาคนนั้นก็ได้เสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุทั้งๆที่อาการก่อนหน้านี้เหมือนกับว่าแกจะมีอาการดีขึ้นแล้วแต่กลับหนักกว่าเดิมและอาการก็หนักขึ้นเรื่อยๆจนได้เสียชีวิตไปอย่างปริศนา และเหตุการณ์นี้ก็ไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งแรกนานวันเข้าใครก็ตามที่ป่วยหนักหรือป่วยนิดหน่อยหรือแม้กระทั่งรวมไปถึงคนท้องและตอนคลอดลูกอีกด้วยมักจะไม่ใช่เด็กก็แม่ของเด็กนั้นเสียชีวิตแต่ก็มีคนบางกลุ่มบอกว่ายายแมวน่าจะเป็นผีปอบแต่บางคนก็บอกว่าไม่น่าจะใช่ จนมาถึงเรื่องปัจจุบันล่าสุดคือแม่จันที่เพิ่งคลอดลูกแต่เด็กก็ได้เสียชีวิตไปท้องของเด็กนั้นมีรอยฟกช้ำเหมือนกับว่ามีมือได้มาบีบตามเนื้อตามตัวของเด็กและที่สำคัญเด็กทารกคนนั้นเพิ่งจะเสียชีวิตไปไม่กี่ชั่วโมงแต่สภาพศพนั้นเหมือนกับเสียมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวันเรื่องนี้ก็ยิ่งเป็นที่แน่ใจแล้วว่ายายแมวนั่นแหละคือปอบทุกคนจึงเริ่มหาวิธีกำจัดยายแมวแต่ถ้าว่าใครก็ตามที่คิดคนนั้นก็มักจะตายปริศนาทุกราย เรื่องมันก็เป็นประมาณนี้ครับ นี่ที่นายเล่ามาจะจะไม่เป็นไรใช่ไหมเห็นบอกว่าถ้าเล่าคนนั้นก็จะตาย เรื่องนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับแต่ผมก็แอบกลัวอยู่เหมือนกันน่ะ แล้วทำไมพวกชาวบ้านไม่หาหมอผีมาปราบล่ะ พี่เรื่องเนี้ยผมน่ะก็เคยนำเสนอแล้วนะแต่ว่าไม่มีใครฟังผมเลยสักคนเอาแต่หัวเราะเยาะผมผมเลยเงียบมาถึงตอนนี้ไงแล้วอีกอย่างเรื่องยายยี่หวาป่วยก็เก็บเป็นความลับอีกด้วยอ่ะเพราะผมอ่ะกลัวว่าน้องสาวผมจะเกิดอันตราย แล้วนายไม่กลัวเหรอจอนนี่อยู่บ้านกับน้องสาวสองคนน่ะ ไม่ครับเพราะยังไงซะตากับยายผมก็พักอยู่หลังบ้านไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็ดีแล้วถ้างั้นฉันขอตัวกลับก่อนแล้วกันนี่ก็ดึกมากแล้วด้วย เมื่อทุกคนต่างก็รู้เรื่องที่เกิดขึ้นแล้วต่างฝ่ายก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ไม่นานเสียงของเด็กน้อยก็ได้ร้องขึ้นใช่แล้วนั่นคือเสียงของยี่หวาน้องสาวของจอนเมื่อจอนมาถึงเขาก็ถึงกับต้องตกตะลึงกับภาพที่อยู่ตรงหน้าของเขานั่นก็คือภาพที่ยายแมวกำลังนั่งกินยี่หวาอย่างอร็ดอร่อย ยายยายยายยี่หวายี่หวายายยายยายแมวยายแมวทำไรน้องฉันน่ะตาตาตาครับตาครับช่วยยี่หวาด้วย จอนตะโกนเรียกสักเท่าไหร่ก็ไม่มีใครได้ยินไม่นานจอนก็ได้เป็นลมสลบไป เนื้อเด็กเล็กเด็กน้อยนี่มันอร่อยจริงๆ